But you u o s h l สสดีครับพวกต่อกันในพาที่25พาคนี้อาจจะสั้นสักหน่อยนึงเพราะว่าผมต้องรีบนะฮะมาเล่นก่อนไปเลยมีทุระต้องทำยาเงี้ยว่าอาจจะมีสัก1ินาทีก็ก็ยังดีก็ภาคนี้ขอเร็วเร่งด่วนเนี่ยเรวอยากจับเวลาฮะจับเวลาผู้จบตอนนี้พวกกับผมมีกดชี้นะยก็ มาติดตามกับทูบไเดอร์ต่อในพาร์ทที่25พาร์ทนี้เล่นต่อกันตอนนี้เรากำลังจะนั่งเรือเข้าไปในไปในห้องรับนะฮะห้องรับเป็นห้องที่มีงูอยู่ทุยไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะก็โ,โหมุสงผมนั้นหล่อจริงนะก็มามาเล่นกันต่อคนระับขอบคุณนะท่านท่านที่ติดตามจนมาจนถึงพาร์ทที่25นี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากก็เป็นว่าจะมาเล่นกันต่อมฉันอ,อยากให้ใจ นายกับเลเยนน่ะป้องกันแลรอซักซอแซมนะแล้วฉันจะเข้าไปคนเดียวโอเคแล้วว่าอะไรนะช่างที่มาที่ไม่ใช่เราที่ไม่ใช่ฉันกับแซมนะให้ยิงเลยประมาณนี้ก็รูจักคาดีแล้วรู้สึกว่าลาล่าจะโตขึ้นเยอะลาล่าเป็นผู้นำครับท่านผู้นำแม่ท่านผู้นำครับก็ อันนี้อาจจะเร่งด่วนทุกึงก็ต้องขอโทษด้วยฮะเป็นว่าจะพยายามไม่เต็มที่ะรับสุกก็ได้มาพี่แมปใ่แล้วก้าวสุกใกล้จะจบเต็มทีแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่จะได้จบกับซีรีส์นี้นทันทีซีรีส์ค้างคามันมีเยอะกดผิดไม่ว่าจะเป็นฟาคายก็เล่นจบไปแล้วก็ตัวตัวนี้มันจะมีเดสสเปซด้วยอะ ยิงใหญ่แล้วทีนี้กูจะเล่นเมดเปตเล่นจบไปเนี่ยเดสเปนเกมเกมก็หัวจังร้านนี้ขอรีบหน่อยแล้วกันโอ้ยคานนมแนบนมแนบไม่เอานมผุ่เนี่ยไอหมอนั่นแกกำลังทำอะไรฮวิทแมนพวกนี้คือใครอ๋อสตอมกาดคนนั้น ป้องกันวัดหน่อยนะเขากำลังรอควีนคนใหม่คือนิวควีนก็เพราะใช่ใช่ดรวิทแมนรู้สึกว่าเจ็บอะไรสักอย่างเขากำลงทำอะไรสวัสดีชื่อเจมส์วิทแมนนะฉันมาด้วยสันติภาพนะ ฉันเอ๋อราชินีองค์ใหม่มาให้ละมันจะเข้าใจได้ไงวะราชินีของพวกแกไงภาษาญี่ปุ่นว่าไงวะ you're you ตัวพี่แหนก็เลยตายตายที่ไหนตายไปที่ไหนอ๋อแล้วไงลาลาแซมลาลาแซมครับก็เดี๋ยว อันนี้ผมรู้จะได้เล่นนานเท่าไหร่นะ่าจะเราจะผ่านได้ได้ด้วยกนะันเอาแล้วไงสู้กับคนดีๆไม่ชอบไม่ให้กูไปสู้กับสมุนไพรขอยิงหนูนะเป็นว่ารันนี้คุณเหนื่อยแล้วละ่ะ ก็อันนี้ขอเป็นการเดินทางตามไปหน่อยด้วยกันนะอ่ะก็ต้องไปด้วยสปีดหน่อยนะผมไม่ว่างหลังจากน,นี้ไม,ม่ทำธุระข้างนอกครับก็เลยรีบเล่นนะจริถ้าเกิดไปทำธุระข้างนอกไม่น่าจะมาเล่นนะครับคุณเมโกชิฮะคุณควรจะไปทำธุระเสร็จก่อนแล้วค่อยมาเล่นเลยไม่เป็นไรผมไปธุระหลายวันนะเอ้ยไม่ใช่ต้องเดินทาง เดิน <Workers, S 2> ทางไปไหนเดิน <What was S 1> ทางไปกิน <em> ข้าวครับกินข้าวที่โรงอาหารเนี่ยริงกินก่อนว่ามันต่อได้หรว่าแต่นี้กำลังเคลื่อนติดเนี่ยซามูไรพเนจรเลยมือกำพวกนี้คือคนที่ไหนวะโอ้ ก็ใช้ได้อะดูดีน่าจะดีไปเลยเปิดลองเปิดไม่ได้ก็ต้องไปทางไหนวะจะ่ขึ้นทางนี้ไอ้ไปไงไวะเนี้ย จริงๆอย่างที่คาดไว้ครับโอ้โหเ,เล่นเกมแนวนี้บ่อยจะรู้เรื่องทุกอย่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวในท่านนี้กชีวันนี้เข้ามาเมฟจังเลยฮะอีสิบแปดโอเคด <the> ูใหญ่ๆนี่คือตัวอะไรวะ คนนี้หรือเปล่าผมมั่นใจออกมาดูก่นอนนะก็ชิ่อทหารก็เยอะ เขาต้องการให้เราดูนะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเขาจะดูฮนะถ้าเกิดเราเออมันกำลังถอดก่อกหรือเปล่าวะกูยิงทำอะไรเหนอวะมันเกาไข่ให้กันหรือไง แต่ถ้าทางรเราต้องไปทางทางไหนทักท,ทางแน่เลยอ๋อไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้แมงก็เกาไข่นั่นลครับคันจังเลยนะไออ้วนนี้ควรบอกว่ากูเกาไม่ได้เกาให้กูนหน่อยครับประมาณนี้ล <c oughs> งจะคัดหลังมากกับใส่เสื้อนี้นานขึ้นละเชื้อลาตามตายลมผ้า เวลานังศีงงรษะใช้ครีมโทนาบอะไรเนวะมันคืออะไรมันสับประหลาดหรือหมอกมันเห็นเราแล้วฮะท่าทางภาษาญี่ปุ่นเวย้ยเอาท่าเอาเขต้องวิ่งเหรอเพื่อ ไม่บอกอ่ะเรียว่าวิ่งจบตรงนี้ผมก็ัวขนจนจบท้ายวิ่งหมดตัวต้องขับความเร็วสูงแต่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 ไม่จบ,บอีกว่าก็แต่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 แหละฮะส่วนสยามทะเลกรุงเทพอ่ะก็ตลอดในพาร์ทนี้นนก็มาเล่นนิดหน่อยครับกลัว กูไม่ได้เจอกันนา,นานเยกูจะเหงาหุ้ย <c oughs> เอาว <c oughs> อาวคนหาย เหายไปเลยเป็นว่าสะพานนี้ครับต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็สำหรับคนที่ติดตามก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะถ้าเกิดชอบใครเลยแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะสติ๊กเกอร์ใครแล้วก็บอกแชร์ทำเนี่กับเฟซบุ๊กไงก็สะพานนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับปันแจ้ I know the answer um.